ถึงสามอย่างนี้ได้เรียกว่าใจสุจริตใครกระทำสิบอย่างนี้ได้กายสามวาจาสี่ใจอีกสามเรียกว่ากุศลกรรมบทสิบ ใครสามารถรักษากุศลกรรมบทสิบข้อนี้ได้เรียกว่าเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีได้เกิดแก่บุคคลนั้นแล้วต่อให้เราจะมีเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีต่อให้เราจะใส่เสื้อสีมงคลขนาดไหนก็ตามแต่ถ้ามี กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริตชีวิตก็ไม่มีมงคลอัปมงคลอย่างเดียวเพราะอะไรเราต้องเป็นคนรับผลของความทุจริตทางกายวาจาใจของตนเอง ดังนั้นเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีมีจริงก็ต่อเมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราสุจริตเท่านั้นไม่มีนะไปนั่งเปิดตำราดูทักษะเลิกหามยามทีเวลาดีสะดวกดีไม่มีไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองในการดูเลิกยาม ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระกับการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนให้ตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไม่ต้องไปเสียเวลาว่าวันจันทร์ต้องใส่เสื้อผ้าสีอะไรวันอังคารต้องใส่เสื้อผ้าสีอะไรวันไหนมีเสื้อผ้าสีอะไรในการมงคลไม่จำเป็นต้องมีถ้าเรามีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตทุกอย่างจบเพราะอะไรเราต้องลงมือด้วยการกระทำของตัวเองอันนั้นมันเป็นความเชื่อเป็นการหลอกลวงเราให้เสียเงินเสียทองแต่สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาลงมือกระทำด้วยตัวเราเองเราถึงจะได้รับผลของการกระทำนั้น มีอะไรไหมในชีวิตเรา ที่เราทำแล้วผลของมันไม่เป็นไปตามการกระทำของตัวเองไม่มีนะทุกอย่างมันจะเป็นไปตามผลของการกระทำของตัวเอง ดังนั้นเราทำสิ่งไหนต้องรับผลของการกระทำในสิ่งนั้นเสมอนะ มีคำถามไหมเนาะ อ่ะ
อาจารย์อาจารย์ถามคำถามอาจารย์ผมขายปลาร้าทอดผมครับ
จ้าถูก
ผมขายที่ครับอาจารย์ครับขายใช้ปลาหนึ่งตันตันครับผมขายปลาแต่ผมไม่ได้ฆ่าปลานี่ผมบาปไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าไม่ได้ฆ่าเองก็ไม่บาปแต่คำถามคือเราสั่งเขาฆ่าไหม
สั่งมาขายครับอาจารย์ครับ
เราสั่งฆ่าไหม
ไม่สั่งฆ่าผมสั่งมาขายครับอาจารย์
อ่าถ้าไม่ได้สั่งฆ่านั่นหมายความว่าเราเอาปลาที่ตายแล้วมาทำถูกต้องไหม
ครับ
แล้วปลาที่ตายเราสั่งจากไหน
ผมสั่ง จากคนที่อยู่ที่โรงงานนะครับอาจารย์ครับ
โรงงาน เพราะเราสั่งที่เป็นปลาตายแล้วมาขาย
ครับ
เราไม่ได้สั่งปลาเป็นเพื่อเอาปลาเป็นมาทำเป็นปลาตาย
ครับ
ดังนั้นเราไม่ได้สั่งว่าค่าจำนวน ร้อยตัวพันตัวให้ฉันนะแต่โรงงานปลาร้าเขาก็ไปสั่งปลาเป็นมาฆ่าเพื่อเอามาหมักดองอีกทีหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นใครเป็นคนสั่งฆ่าคนนั้นรับวิบากกรรมของตนเอง
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราสั่งของที่ตายแล้วมาขายจึงนับว่าเป็นสัมมาอาชีวะอาชีพชอบ
ครับผม
ดังนั้นเรายังหาชียังเรายังหาเลี้ยงชีวิตตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอยู่อันนี้ยังถือว่าไม่เป็นปาณาติบาตไม่เป็นการหาเลี้ยงชีวิตผิดก็ยังสามารถทำได้ตามปกติ
ทุกคนได้ยินแล้วนะกินปลาร้าผมไม่บาปนะครับ
มึงต้องแบ่งกำไรให้กูบ้างนะอุตส่าห์โปรโมทนะดินะ <laughs> อนุโมทนาจ้ะสาธุ อ่ะมีคำถามยังไหมน้อง อ่า
เออแฟนอยากทราบค่ะว่าอาจารย์จะไปบวชวัดไหนคะ
วัดป่านาคำน้อยจ้ะ
จังหวัดอะไรคะ
อุดรธานี วัดป่านาคำน้อยอุดรธานี อ่ะ
อาจารย์นี่ เอ ซี นะคะ พอดี หนูจะถามว่าอะไรนะเมื่อกี้หนูลืมเจอหน้าอาจารย์แล้วหนูลืมไปเลย
เออ
เออ ขอขออนุญาตถามนะคะอาจารย์เคยมีเมียหรือยังคะ
เคยมีเมีย
ใช่เคยมีเมียหรือยังคะ
ก็ต้องเคยมีสิ
อ๋อ
อายุป่านนี้จะไม่ให้กูมีเลยหรือไง มึงยังมีผัวได้ทำไมกูจะมีเมียไม่ได้คำถาม
โสดค่ะ
มึงโสดตาดีมึงเคยมีผัวไหม
ไม่มีโสดค่ะ
โอ้ก็สมควรกับการโสดทั้งนั้นนะ เออเอาจนได้อะนะ เออ เออ มีใครถามอยู่ไหมน้อง มีไหม อ่าอ่า
ขอถาม ขอถามอาจารย์เบียร์นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าจาคะเราแบบ ยอมที่จะสละ สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราหลงไหลอยากได้แล้วเราสละไปให้คนอื่นแล้วเราได้อะไรอะคะ
เราได้การละความตระหนี่ไง
ก็เรา
กุศลตัวเนี้ยเป็นกุศลมหาศาลมากเพราะ
ก็เรารักของเรามันจะไปให้คนอื่นได้ยังไงล่ะคะ
ก็แสดงว่าเรายังหวงกั้นอยู่ไงและตัวรักเนี่ยจะทำให้เราทุกข์ได้ไหมคำถาม ถ้าวันหนึ่งแม้แต่เราไม่สละแต่มันสละตัวเองจากเราแล้วไปหาเมียใหม่ทุกข์ไหม
พูดถึงทองค่ะ
เอาไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอาเป็นทองก็ได้คำถามคือถ้าเราจะสละทรัพย์สมบัติเงินทองของเราถ้าวันหนึ่งเราไม่สละแต่มีขโมยมาขโมยไปทุกข์ไหม
แหวน
อ่ะทุกข์อยู่ดีใช่ไหมสุดท้ายระหว่างเราสละเองแต่เราได้ละความตระหนี่กับมีคนมาขโมยเราเราไม่ได้อะไรเลยแถมเสียเหมือนเดิมอะไรดีกว่ากัน
ก็เราบริจาคอะคะ
แล้วบริจาคดีกว่าโดนขโมยไหมล่ะ
ไม่ดีมันอยากได้อยู่
อ่ะสุดท้าย แล้ว
ได้อยู่
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ได้อยู่
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ได้อยู่
อ่ะสุดท้ายแล้วทุกข์ไหมก็ทุกข์เพราะความอยากอยู่ดีถูกต้องป่ะสุดท้ายเราก็อยากในการมีการเป็นในสิ่งนั้นต่อไป ถ้าทุกข์อะไรมีเป็นในสิ่งนั้นคำถามถ้าไม่มีทองจะทุกข์เพราะทองได้ไหม ไม่ได้ถ้ามีทองทุกข์เพราะทองได้ไหม ได้แสดงว่าไม่มีสิ่งการจะมาปฏิบัติธรรมฉันต้องขายทองต้องสละทองทิ้งไม่ใช่เราก็มีก็เป็นไปตามอัตภาพแต่อย่าไปเดือดเนื้อร้อนใจอย่าไปทุกข์ใจเพราะมันแค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าทองมัน หมายให้ตำรวจจัดการแต่อย่าไปทุกข์ร้อนเพราะทองมันหายเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่านั่นทองฉันแต่ในทางกลับการทองจะหายก็หายไปเพราะนั่นไม่ใช่ทองฉันเพราะเราไม่คิดไม่ยึดมั่นถือมั่นในทองเราจะทุกข์เพราะทองได้ไหม ไม่ได้ไงดังนั้นเราไปมีในสิ่งใดก็ต้องรับสภาพในความทุกข์ในสิ่งนั้นไม่มีในสิ่งใดต้องทุกข์ร้อนเพราะอะไรอ่ะก็ไม่ทุกข์ร้อนอย่างคนเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่มีสามีถ้าไม่มีสามีจะทุกข์ร้อนเพราะสามีได้ไหมย่อมไม่ได้ถ้ามีสามีย่อมลุกทุกข์ร้อนเพราะสามีได้ไหมย่อมทุกข์ร้อนได้แต่ใครก็ตามมีสามีแล้วใครจะมาเอาสามีฉันไปเชิญเลยฉันไม่สนใจเพราะฉันต้องมีความสุขของฉันในปัจจุบันฉันจะไม่เอาเธอมาเป็นความทุกข์ในชีวิตของฉันจบไหมจบก็ย่อมไม่มีความทุกข์ร้อนเพราะสามีนั้นเพราะสามีไม่เป็นตัวตนของเรา ดังนั้นถ้าเราอยากจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นต่อไปแต่ใครไม่อยากทุกข์เพราะสิ่งใดก็ไม่จำเป็นต้องไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น
ถ้าเป็นเงินทองถ้าเป็นเงินล่ะคะถ้าเกิดเขามาลักของเราไปแล้วเราจะเอาที่ไหนใช้อะคะ
เอาแล้วไปให้เขารักทำไมล่ะ เราก็ต้องป้องกันทรัพย์สมบัติเงินทองของเราสิเพราะเรายังต้องอะไรรักษาอัตภาพในการใช้ชีวิตของเรา แต่เมื่อเสียหายไปแล้วจะทำยังไงคำถาม จะต้องมานั่งร้องแรกกระเจิงเอ้ยทำไมต้องขโมยเงินฉันไปหมดแล้วหมดแล้วเราร้องแหละร้องไห้ร้องตาไหลเสียใจร้องแรกกระเชิญตีอกชกตัวไปแล้วมันจะได้เงินคืนไหมคำถามก็ไม่ได้เงินก็เสียแถมยังต้องมานั่งเสียใจอีกร้องไห้น้ำตาไหลเพราะอะไรเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราในเมื่อมันเสียไปแล้วทำอะไรได้ไหมไม่ได้ก็ต้องอะไรยอมรับไปตามความเป็นจริงเรารู้ไหมทำไมนี้ทุกวันนี้ทำไมพวกเราถึงทุกข์ร้อนใจกันเพราะเราไม่ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม เราจะพยายามรักษามันไว้ไม่ให้เสื่อมเราจะพยายามไม่ให้มันเดินออกจากเราไปแต่เราลืมไปว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมมันจะเสื่อมแบบไหนก็ตามยังไงมันก็เสื่อม มันอยู่กับที่วันหนึ่งเราตายเงินจำนวนนี้จะอยู่กับเราต่อไปไหม ก็ไม่อยู่กับเราแล้วสุดท้ายมันเสื่อมจากเราไปไหมมันเสื่อมจากเราไปแม้เรายังมีชีวิตอยู่แต่มีคนขโมยเงินเราไปเงินเสื่อมจากเราไปก็เสื่อมจากเราอยู่ดีต่อให้เรายังมีชีวิตอยู่ไม่มีคนขโมยเงินไปแต่เราจำเป็นต้องใช้เงินนั้นเพื่อไปใช้หนี้ใช้สินหรือใช้ในยามจำเป็นเงินเสื่อมจากเราไหมเสื่อมจากเราอยู่ดีสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมด้วยกันทั้งสิ้นแต่รูปแบบของความเสื่อมของแต่ละคนมันแตกต่างกัน บางคนเสื่อมสามีภรรยาเพราะสามีภรรยาตายนั่นก็เรียกว่าเสื่อมบางคนเสื่อมจากสามีภรรยาเพราะสามีภรรยานอกใจเสื่อมไหมเสื่อมบางคนเสื่อมจากสามีภรรยาเพราะสามีภรรยาบอกเลิกเราแล้วไปบวชหรือไปเดินเข้าสู่ร่มกาสาวพัสไปเดินสู่หลักธรรมหลักเกณฑ์หรืออยากอยู่คนเดียวไม่อยากอยู่กับอะไรต่อไปแล้วเสื่อมไหมเสื่อมรูปแบบของความเสื่อมของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรามันเสื่อมหมดแต่อยู่ที่ว่ารูปแบบแบบไหนเท่านั้นเองหน้าที่เราคืออะไรยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันได้เดินจากเราไปแล้วยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเสื่อมจากเราไปแล้ว แต่ปัญหาที่เราทุกข์ร้อนเพราะอะไรเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริง เช่นเราทุกคนแก่เนี่ยเราไม่ยอมรับในความแก่ผมเรางอกก็ไม่ยอมรับในความผมงอกเราก็เลยอะไรเอาสีมาย้อมผม หน้าเราเหี่ยวเราก็ไม่ยอมรับในความหน้าเหี่ยวเราก็เอาโบท็อกมาเติมให้มันตึงเราก็เอาร้อยไหมมาร้อยให้มันตึงให้มันกระชับเพื่ออะไรเพื่อเราจะไม่ยอมรับต่อความแก่เท่านี้เห็นไหมมันไม่ยอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วเมื่อเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงแต่มันเสื่อมไหมคำถาม ยังไงก็เสื่อมอยู่ดี ไม่ยอมรับเสื่อมไหมเสื่อมแต่เราทุกข์ใจเพราะการไม่ยอมรับความจริงนั้น เราเลี้ยงลูกมาเราอยากให้ลูกได้ดีแต่ลูกไม่ได้ดีทุกข์ใจไหมทุกข์ใจนั่นแหละเรียกว่าลูกมันเดินสู่ความเสื่อมเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยตามหลักเกณฑ์หลักการและหลักการและเหตุผลของมันเอง แต่คำถามคือเราบังคับมันไม่ให้เสื่อมได้ไหมไม่ได้วิธีการเดียวคือกลับมาแก้ไขที่ตัวเองคือยอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วก็แก้ไขไปในปัจจุบันขณะในเมื่อมันสูญสลายแต่ทำลายจากเราไปแล้วในเมื่อมันสูญเสียจากเราไปแล้วทำยังไงเริ่มต้นในการหาใหม่ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันเดินจากเราไปแล้วมันสูญสลายแต่ทำลายไปแล้วแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในการใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะแค่นั้นเลยง่ายๆยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงเพราะทุกข์ร้อนใจไปแก้อะไรได้ไหมก็แก้ไม่ได้แล้วจะไปทุกข์ร้อนใจให้มันหนักใจเพิ่มขึ้นไปเพื่ออะไรก็แค่ยอมรับทุกอย่างไปตามเหตุและผลของมันแค่นั้นเอง ประมาณนี้เนาะ อ่ะ
อาจารย์ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีครับ
จ้า เออ
เอ่อผมถามอาจารย์ว่า
ก็ไม่ต้องพูด
<laughs> ผมอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะคิดอย่างไรครับที่อาร์ตหล่อกว่าอาจารย์นะครับ เขาทำบุญอะไรมาล่ะครับ
อะไรนะ
ที่คุณอาร์ตหล่อกว่าอาจารย์นะครับเขาทำบุญอะไรมาครับ
หมายความว่าอะไรวะ
อาร์ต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 อะไร
อาร์ตทำไมนะ
อาร์ตประสุครับอยู่ข้างๆอาจารย์เลยครับ
อาร์ตพสุ
อยากถามว่าทำบุญอะไรมาถึงได้หล่อกว่าอาจารย์นะครับ
ใคร คนที่หล่อกว่าอาจารย์เหรอความหมายคือทำไมคนถึงหล่อกว่าอาจารย์อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม คนทำบุญมาหน้าตาดีเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ทำที่ทำบุญมาดีเนี่ยเกิดมาจากอะไรรู้ไหมหน้าตาดีผิวพรรณงามมีผิวพรรณงามดุจทองอะไรต่างๆนานาเนี่ยหลายๆอย่างมันเกิดจากอะไรหนึ่ง รักษาศีลห้า ใครก็ตามรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์บริบูรณ์คนคนนั้นจะมีผิวพรรณเนี่ยงามดุจทองคำ ผิวจะละเอียดจะละออจะละมุน อีกนัยยะหนึ่งคืออะไรรู้จักแบ่งปันให้ทานจาคะของอันปราณีตแด่สมณะ แด่พระแด่สมณะพราหมณ์ ให้ของอันปราณีตของอันปราณีตคือเรารู้จักพิสดารวิจิตรบรรจงจะต้องเป็นของดีจะต้องเป็นของอันปราณีตไม่ใช่ของเหลือไม่ใช่ของเดนไม่ใช่ของอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นของอันปราณีตประดิษฐ์ประดอยในการประดิษฐ์ในการทำสิ่งนั้นอย่างดีเลิศเนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าโภคทรัพย์ในการทำให้เกิดมาหน้าตาดี อะไรอีกการที่ สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆพระองค์บอกว่าดวงตาของพระองค์เนี่ยสวยดุจพญาโค เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์เวลามองใครเนี่ยพระองค์ไม่มองคนนั้นด้วยสายตาแห่งการค้อนควัก ไม่มองใครไม่จ้องเขมึงไม่มองใครด้วยสายตาแห่งการเกลียดชังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายดวงตาจะสวยงาม ผิวพรรณละเอียดดุจทองอีกกรณีหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งคืออะไรเนี่ยอย่างเราตั้งคำถามมาอย่างเงี้ย รู้จักไตรถามว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลแล้วเอาไปทำตามในสิ่งที่ตั้งคำถามนั้นนี่ก็จะทำให้มีผิวพรรณงามละเอียดดุจทองคำ เนี่ยไอเหตุปัจจัยเหล่านี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเกิดมาหน้าตาผิวพรรณงาม งามจากภายในสู่ภายนอกงามจากการลงมือในการปฏิบัติตามธรรม จากการปฏิบัติตามหลักคำสอนเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเป็นมูลเหตุในการที่ทำให้คนเนี่ยหน้าตาดีผิวพรรณงาม ส่วนคนผิวพรรณทรามก็เกิดจากอะไรเกิดจากตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นี้เลยพระเจ้าให้รักษาศีลห้าก็ไม่รักษาเลยให้ถวายของอันปราณีตก็ถวายแต่ของอันเป็นเดนไม่มีความปราณีตวิจิตรพิสดาร พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไต่ถามว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปจะได้นำไปปฏิบัติได้ไม่คิดจะถามอะไรเลยทำเร็วทำชั่วไปตามเหตุตามปัจจัยไปตามความต้องการของตัวเอง เนี่ยวิถี เพราะนั้นเราอยากเกิดมาหน้าตาดีผิวพรรณงามทำตามที่อาจารย์สอนเมื่อกี้นี้คือกุศลกรรมบท เมื่อกี้นี้คือกุศลกรรมบท เมื่อกี้นี้คือกุศลกรรมบท สิบ รักษากุศลกรรมบทสิบตัวเดียวทุกอย่างเลิศเลอ perfect ใครปรารถนาหน้าตาดีผิวพรรณงามเราสามารถรักษาตัวนี้ได้เลย โบท็อกได้แค่ชาตินี้นะแต่รักษากุศลกรรมบทสิบให้ดีได้อย่างชาติหน้าด้วยนะจะบอกให้โบท็อกตาไปส่งผลในชาติหน้าไม่ได้นะต้องส่งผลในชาตินี้เท่านั้นนะโบท็อกนะแล้วโบท็อกก็ต้องฉีดตลอดเวลานะเสียเงินเสียทองตลอดเวลาแต่กุศลกรรมบทสิบอย่างน้อยที่สุดก็สวยจากข้างใน สวยจากข้างในข้างนอกไม่สวยช่างมันเอาสวยข้างในไว้ก่อน เนาะอ่ะตรงนี้มีใครถามมีไหมเนาะ มีไหม ยังไม่มีนะ เป็นกระเทยเกิดจากอดีตชาติหรือสาเหตุไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คน หลายคนไปทำกรรมมาแต่โดยมากกรรมตัวนี้มันเป็นกรรมจากกามราคะ เป็นราคะหรือความกำหนัดอย่างยิ่งมันเลยทำให้เกิดมาชอบแล้วมีอารมณ์ของความรุนแรงตัวนี้ค่อนข้างรุนแรงมากอยากได้อยากมีอยากเป็นการเสพกามที่แบบเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆซ้ำๆอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยเกิดเหตุปัจจัยแต่ปัจจุบันขณะเมื่อเราเป็นมนุษย์นี่เรียกว่าบุญกุศลหนักหนาสาหัสแล้วแสดงว่าจิตสุดท้ายก่อนตายกับความลาดเอียงเทเอียงในตลอดสังสารวัฏอันยาวนานของเราเนี่ยเราสร้างบุญกุศลมาดีจึงได้มีโอกาสในการมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์สามารถรู้ธรรมะตามหลักคำสอนพระเจ้าได้เราสามารถบรรลุธรรมได้ตั้งแต่โสดาสกทาอนาคาอรหันต์ได้ในชาติปัจจุบันดังนั้นจึงไม่ต้องกังวากังวลกับสิ่งเหล่านี้สามารถบรรลุธรรมกันได้ทุกคนนิพพานไม่มีเพศไม่มีปรินิพพานได้ทุกคนดังนั้นขอให้ขวนขวายอย่าไปทำผิดศีลห้าอย่าไปทำผิดกุศลกรรมบทสิบใช้ชีวิตไปตามปกติไม่ผิดทั้งนั้น อยู่ไปในกุศลกรรมให้ได้ก็พอ บุญบาปวัดที่ปัจจุบันอดีตจบไปแล้วแก้ไขในปัจจุบันพอ จะทำยังไงให้พ่อค้าแม่ค้า มีกำลังใจและแรงสู้ในการขายของ จะมีบ้างที่ขายดีบ้างได้น้อยบ้างอยากให้อาจารย์บอกวิธีคิดในการขายของและมีกำลังใจทำหน้าที่ จริงๆอาจารย์คิดว่าคงไม่ต้องให้กำลังใจอะไรเยอะแยะเพราะคนเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขารู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าต้องรับมือกับสถานการณ์ในบริบทของการขายของของตัวเองยังไงไม่งั้นเขาคงไม่สามารถประกอบกิจการงานมาได้หลายสิบปี แต่บางคนที่จะต้องให้กำลังใจคือคนประเภทไหนคนที่ธุรกิจกำลังจะล้ม กับคนที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ เราจำไว้คนที่ธุรกิจกำลังจะล้ม คนที่กำลังจะสูญเสียกิจการงานของตัวเองไป วิธีการที่สุดคือหนึ่งยอมรับตามความเป็นจริง ว่าเรากำลังจะสูญเสียร้านนี้ไปยอมรับให้ได้ก่อนว่ามันกำลังจะไปแล้ว สองกลับไปดูซิว่าต้นเหตุของการที่ร้านเรากำลังจะเจ๊งเนี่ยเป็นเพราะอะไรกลับไปดูต้นเหตุเริ่มไล่ลำดับเลยเราพูดจากับลูกค้าดีไหมสินค้าเราดีไหมช่องการกำจัดจำหน่ายเราดีไหมการจำแนกแจกแจงการทำการตลาดเราดีไหมเรา low tech เรา low เทคโนโลยีเกินไปหรือเปล่าเราไม่รู้จักแนะนำบอกกล่าวทำให้คนได้ยินได้ฟังหรือรู้จักเราไหมเรามีโอกาสในการที่จะขยายคนเนี่ยให้รู้จักเรามากขึ้นหรือเปล่า เราทำแบบนั้นไหมคำถาม ดังนั้นเมื่อเรารู้ต้นเหตุแห่งการที่เรากำลังจะสูญเสียร้านนี้ไปหรือกำลังจะเจ๊งไปเราก็รีบต้นในการไปทำอะไรไปแก้ไขที่ต้นเหตุ ต้นเหตุอยู่ตรงไหนแก้ไขต้นเหตุที่ตรงนั้นแล้วก็เริ่มพัฒนาปรับปรุงร้านตัวเอง renovate ใหม่ renovate การพูดจาของตัวเอง renovate ในการพัฒนาการตลาดกลยุทธ์ทางการตลาดลักษณะการขายรูปแบบการขายผลิตภัณฑ์ product packaging rebranding ให้หมดเลย เพื่อเริ่มต้นในการพัฒนากิจการงานของตัวเอง ดังนั้นอย่างแรกคือยอมรับความเป็นจริงว่าเรากำลังจะสูญเสียและยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ว่าเราเนี่ยทำอะไรหลายอย่างยังผิดพลาดจนเดินมาสู่การเจ๊งแบบนี้ได้ยอมรับให้ได้แล้วกลับไปแก้ไขจุดที่มันบกพร่องซะ บางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการแต่ไม่เคยยอมรับเลยว่าฉันเจ๊งเพราะขาดเพราะตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถไม่ยอมรับมัวแต่บอกฉันเก่งขนาดนี้ฉันขายดีขนาดนี้ของฉันมีคุณภาพขนาดนี้ทำไมถึงเจ๊งเป็นเพราะลูกค้าประเภทนี้ไม่ดีไปแล้วว่าลูกค้าเป็นเพราะทำเลแน่เลยโทษทุกอย่างยกเว้นโทษใคร ยกเว้นโทษตัวเอง เห็นไหมตัวเองไม่มีความสามารถเองแต่ไปโทษทุกอย่างเหตุปัจจัยภายนอกสุดท้ายเดินมาสู่ความล่มจมล้มเหลวในการทำธุรกิจกิจการงานของตัวเอง ดังนั้นคนจะลื้อตัวเองกลับมาใหม่ได้ต้องยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนทำให้ตัวเองเนี่ยเสื่อมด้วยตัวเองดังนั้นวิธีการคืออะไรกลับไปแก้ไขตัวเองใหม่ซะแล้วเริ่มต้นในการรีบูตตัวเองใหม่เราจะได้เริ่มต้นในการดำเนินกิจการต่อไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรต่อไป ส่วนคนที่กำลังเริ่มต้นกิจการใหม่ให้เริ่มต้นกิจการของตัวเองด้วยการมีสติสัมปชัญญะอย่าตั้งอยู่บนความประมาท อย่ารีบเร่งรีบร้อนในการรวยเร็วๆ ทำอะไรต้องช้าๆอย่าเร่งรีบวิวันนี้ขายดีมากเลยพรุ่งนี้ต้องลงทุนมากกว่าเดิมปรากฏลงทุนมากกว่าเดิมวันต่อไปขายได้ไหมขายไม่ได้ เราอย่าเอาเพียงวันเดียวมาเป็นเกณฑ์วัดว่าเราจะประสบความสำเร็จแล้วต้องดูภาพรวมตลอดหนึ่งสัปดาห์ตลอดหนึ่งเดือนวันไหนขายดีวันไหนขายน้อย ช่วงไหนเทศกาลช่วงไหนเวลาปกติช่วงไหนเงียบช่วงไหนบูมเราต้องดูให้หมดอย่าเพิ่งรีบร้อนในการลงทุนดอดูไปสักสองเดือนสามเดือนหนึ่งปีถ้าเรายังพอขายกิจการแล้วยังสามารถขายได้อย่าเพิ่งรีบร้อนในการขยายกิจการงานของตัวเองอย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขายได้ อย่าไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลคิดว่าเอาเทพเทวามาตั้งเอากุมารทองเอานางกวักมาตั้งแล้วเดี๋ยวจะขายดีเองไม่ได้นะเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงความสามารถตัวเองมีแค่ไหนทำแค่นั้นลูกค้าตัวเองมีแค่ไหนทำแค่นั้นอย่าทำเกินกว่าลูกค้าที่ตัวเองมี ลูกค้าตัวเองมีร้อยคนตัวเองทำขายมาของพันทำของมาขายพันคนคิดว่าขายหมดไหม ไม่หมดมันก็จะขายได้แค่ร้อยคนถูกต้องป่ะเราต้องประเมินให้ได้ว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งจะมีลูกค้ามาซื้อของเราวันละกี่อย่างวันละกี่คนวันละกี่ชิ้นเราถึงจะสามารถทำของมาพอดีเหลือก็เหลือไม่มากขาดก็ขาดไม่เยอะ ดังนั้นอย่าตั้งอยู่บนความประมาทต้องรอบคอบในการทำกิจการงานให้ดีมีสติสัมปชัญญะในการลงทุนในการทำมาหากินอาจารย์ไม่มีกำลังใจอะไรให้กำลังใจเดียวที่ดีที่สุดคือยืนอยู่บนพื้นฐานของหลักความจริง ใครยอมรับตามความเป็นจริงได้นั่นแหละกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วเราจะได้เอาความจริงนั้นไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกิจการงานกิจการร้านค้าร้านขายของเราให้ประสบความสำเร็จประสบความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เพราะอะไรเพราะเรายืนอยู่บนหลักความจริงยอมรับไปตามความเป็นจริงและแก้ไขทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความจริงและเหตุผลแค่นั้นเลยง่ายๆ ถามไหมเนาะ